อย่างเงี้ยนั่ง เขาว่ามันนั่งอยู่บนเตียงแต่ผมมองไม่เห็นนะ นั่นเป็นครั้งเดียวที่ว่าผีหลอก ก็มา ตั้งแต่นั้นนี่ก็ ไม่เคยมีหลอกแต่ว่าเวลาไปทำคดีก็มีวิญญาณมาปรากฏกลิ่น หรือว่ามา ดลใจให้เกิดอุบัติเหตุยางระเบิดตรงจุดที่คนร้ายอยู่ แล้วผมชอบจะ ไปบอกคนร้ายว่าให้ช่วยผม ที่ทับสะแกเนี่ยตอนผมอยู่ประจวบเนี่ยคนร้าย ไอ้เหี้ยตำรวจไปล้อมกันเป็นร้อยเลย แล้วผมได้ยินวิทยุผมตามไปเนี่ยแต่ผมผมบอกคนตายว่าช่วยผมหน่อยนะ แล้วผมเข้าไม่ถูกมันไม่มี จี พี เอส ผมก็เลยจะไปถามทางชาวบ้านว่า ไอ้ที่ตำรวจเขาไปล้อมคนร้ายตรงไหนมันวิ่งหนีกูต่อหน้าต่อตาเลย มันทำให้บังเอิญมันมาเจอกับผมด้วยบังเอิญผมก็เลยสะเดาะเคราะห์ได้ตรงริมถนน